และการสะท้อนของคลื่นจบ เอาทีนี้การหักเหของคลื่น เกิดเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ ผ่านลึกกับตื้น อืม ผ่านรอยต่อระหว่างลึกกับตื้นเนี่ยคลื่นมันจะหักเห เอาทีนี้ถ้ามันเป็นรอยต่อเอ่อครูให้ตรงนี้เป็นรอยต่อ แล้วทีนี้การเขียนคลื่นเนี่ยมันจะเขียนได้สองแบบ นะ ถ้าเขียนคลื่นแบบทิศทางของคลื่น กำหนดนี้ก่อน ข้างบนเป็นชายฝั่งเขาหาชายฝั่งข้างบนตื้น ข้างล่างจะข้างล่างจะลึกเนี่ย ทิศทางของคลื่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือ ทิศทางของ คลื่น ถ้าเราเขียนทิศทางของคลื่นเนี่ยมันจะมีเส้นอ้างอิงอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่ตั้งฉากกับรอยต่อ แบบนี้ ถ้าใช้ทิศทางของคลื่นนะ นอกจากรอยต่อแล้วจะต้องมีเส้นตั้งฉากกับรอยต่อด้วย แล้วในลักษณะของเอ่อให้จำนี้นะในน้ำตื้นน่ะค่าทุกค่า ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทุกค่าจะน้อย ส่วนในน้ำลึกเนี่ยทุกค่าจะมาก แล้วก็ที่มันต้องมีเส้นอ้างอิงเนี่ยพอมันเป็นการหักเหหรือการสะท้อนเนี่ยมันจะมีคำว่ามุมตกกระทบก่อนซึ่งมุมตกกระทบเนี่ยคือมุมตรงนี้ ตรงนี้เราจะเรียกว่ามุมตกกระทบ อย่าลืมนะถ้าใช้ทิศทางของคลื่นจะต้องมีเส้นอ้างอิงก็คือเส้นตั้งฉากกับรอยต่อ นะ ระหว่างเส้นตั้งฉากกับรอยต่อกับทิศทางของคลื่นในตรงนี้มันจะเกิดมุมเราก็จะเรียกว่ามุมตกกระทบ ทุกค่าที่จะมากก็คือหนึ่งเนี่ยมุมตกกระทบเนี่ยจะเยอะฉะนั้นตรงน้ำตื้นทุกค่าน้อยก็คือมุมก็จะน้อยฉะนั้นมุมจะน้อยมันก็คือมุมก็จะวิ่งเข้าหา เส้นอ้างอิงเขาลักษณะ แล้วมุมตรงเนี้ยก็จะเรียกว่ามุมหักเห ตอนขาเข้าครูให้เป็นเบอร์หนึ่ง ตอนขาออกให้เป็นเบอร์สอง อันนี้คือคือการหักเหของคลื่น จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วทีนี้มันจะมีอีกสองปริมาณที่จะเกี่ยวข้องทุกค่าที่ว่าเนี่ยมันจะมีอันนี้ก็คือ ความเร็วคลื่น V ถ้าอยู่ข้างล่างก็ต้องเป็น V หนึ่ง อยู่อยู่ขาออกให้เป็น V สอง นี่แล้วแต่เนาะอีกอันหนึ่งก็คือปริมาณที่มันจะเกี่ยวข้องกับการหักเหที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็คือความยาวคลื่น ตอนขาเป็นเบอร์หนึ่งตอนขาออกเป็นเบอร์สอง เนี่ย การหักเหเกิดขึ้นเมื่อคลื่น เคลื่อนที่ผ่านรอยต่อลึกและตื้นที่มันไม่เท่ากัน มันจะมีปริมาณที่เปลี่ยนแปลงอยู่สามอันนี้คือ ความเร็ว ความยาวคลื่น แล้วก็มุม แล้วสูตรคำนวณของเรื่องการหักเห ก็จะเป็นเรื่องของของไอ้สามตัวนี้แหละ ปริมาณสามอันนี้แหละ มันจะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน นะ จะเขียนแบบนี้ก็ได้นะ v สองส่วน v หนึ่ง เท่ากับ แลมบ์ดาสองส่วนแลมบ์ดาหนึ่ง เท่ากับ ไซน์ เตต้าสองส่วนด้วยไซน์เตต้าหนึ่ง หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้อ๋อ หนึ่งหารสอง แล้วแต่เลยครูไม่ได้ซีเรียสนะ คิดแล้วมันเหมือนกันนั่นแหละคำตอบมันไม่ผิดหรอกนะ เอาเป็นว่าการหักเหของคลื่นเนี่ย อัตราส่วนระหว่าง อัตราเร็ว อัตราส่วนระหว่างความยาวคลื่นแล้วอัตราส่วนระหว่างไซน์ของมุม มันจะเท่ากัน สูตรจำง่ายดี เนาะ แต่ทีเนี้ยให้ระวังนิดนึงบางทีเนี่ยการเขียนคลื่นเนี่ย ที่ครูเขียนตามเนี่ยมันคือทิศทางของคลื่น พอเขียนมาทิศทางของคลื่นมุมจะวัดจาก ทิศทางของคลื่นไปหาเส้นอ้างอิงเส้นอ้างอิงคือเส้นที่ตั้งฉากกับรอยต่อ แต่การเขียนอีกแบบหนึ่งจะเป็นการเขียนลักษณะของหน้าคลื่น พอเขียนหน้าคลื่นเนี่ยมุมที่ใช้มันจะมีการมองมุมอีกแบบหนึ่ง นะ หน้าคลื่นจะตั้งฉากกับทิศทางของคลื่น อืมโอเค สีน้ำเงินนี่คือหน้าคลื่น นึกถึงกระเบื้องลอนคู่อ่ะมันก็จะมีสันกระเบื้องถูกป่ะ ไอ้ตรงนี้ไอ้ขีดขีดคือคือสันคลื่นนั่นแหละไอ้คือคลื่นที่อยู่ข้างบนนั่นนะ โอเค แล้วพอเป็นของน้ำตื้น มันหักหักไปทางนี้ถูกไหมพอหักไปทางนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้หน้าคลื่นมันก็จะต้องตั้งฉากกับตัวทิศทางของเขามันก็จะไปทางนี้ แล้วทีนี้เราก็ยืนยันโดยรูปภาพไปกันเนาะ เมื่อกี้เราเห็นมุมทางด้านลึกเนี่ยมันโตโตมุมทางด้านตื้นมันเล็กนิดเดียวแต่พอถ้าเขียนเป็นหน้าคลื่นเราเห็นชัดเลยนะ จากสันคลื่นถึงสันคลื่นตรงเนี้ย นี่ นี่คือความยาวคลื่นนี่คือแลมด้า นี่คือแลมด้าตอนขาเข้าเป็นแลมด้าหนึ่ง ส่วนไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยสันคลื่นถึงสันคลื่นนี่ก็คือแลมด้าเหมือนกันเนาะ ที่เดียวเอง นี่คือแลมด้าขาออกที่เป็นเบอร์สองนี่ น้ำตื้นเป็นยังไง ความยาวคลื่นจุดจู่น้ำลึกเป็นไงความยาวคลื่นเยอะดีนี่ไงนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ในน้ำลึกเนี่ยทุกค่าเนี่ยมีค่ามากหมดเลย ส่วนน้ำตื้นเนี่ยทุกค่าจะมีค่าน้อยหมดเลยแล้วค่าที่ว่ามันจะมีสามปริมาณคืออัตราเร็ว ความยาวคลื่น แล้วก็มุม เนี่ย อืม แล้วทีนี้ ถ้าเป็นรูปของหน้าคลื่นนะ มุมที่จะใช้เนี่ยจะเอาหน้าคลื่นกับรอยต่อเลย หน้าคลื่นกับรอยต่อตรงที่มันเป็นมุมแหลมนะนี่ ตรงนี้จะเป็น มุมตรงนี้จะเรียกว่ามุม ตกกระทบ แล้วก็หน้าคลื่นก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงรอยต่อคือเส้นสีแดงตรงนี้ ก็คือ มุมหักเห อ่า ขึ้นอยู่กับว่ารูปที่เขาให้ดูเนี่ยหรือคำบรรยายของเขาเนี่ย บรรยายให้เราดูทิศทางของคลื่น หรือให้ดูหน้าคลื่น มุมที่ใช้มันก็จะอ้างอิงไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นทิศทางของคลื่นจะต้องมีเส้นอ้างอิงอันใหม่ ก็คือเส้นที่มันตั้งฉากกับรอยต่อ แล้วก็ทิศทางของคลื่นกับเส้นอ้างอิงนั่นแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นมุม ตก กระทบ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นมุม หักเห แล้วสูตรก็เป็นอัตราส่วนของสามปริมาณ โอเคนะการหักเหการหักเหพฤติการจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนาะ อืม ในการทดลองเรื่องการหักเหของคลื่น หักเหของคลื่นแหละ เมื่อคลื่นจากน้ำลึกน้ำลึกไปน้ำตื้นนะ โอเค ความยาวคลื่นจะเปลี่ยนไปอย่างไรอ้าวทีนี้ก็คือดูเวลาเวลาเขาถามว่าเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ย ให้ดูตอนหลัง ให้ดูว่าไปอันไหน ไปน้ำตื้นโอเคนะเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าไปน้ำตื้นบอกแล้วน้ำตื้นเนี่ยทุกค่า ทุกค่าเนี่ยจะน้อยน้อยหมดเลยแสดงว่าเนี้ยถ้าไปน้ำตื้นแสดงว่าทุกค่าต้องน้อยลง ทุกค่าที่ครูพูดเนี่ยจะมีอัตราเร็ว ความยาวคลื่น แล้วก็มุม โอเคเนาะมีแค่สามตัวนี้นะ น้อยลงนะโอเคนี่น้อยลงนี่ถูกนี่น้อยลงถูกอันนี้ อันนี้คงที่ไม่ใช่แหละ เอาเฉพาะสามปริมาณที่ครูพูดก่อนนะ อันนี้มากขึ้นไม่ใช่แล้วไม่ใช่สองอันเลย อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ เนาะ อ่ะ ถ้าเอาแค่ที่ครูบอกมันก็รู้เรื่องแหละก็คือมันมีข้อที่ไม่ใช่อยู่สามข้อข้อนี้ก็ต้องใช่ อ่ะ ทีนี้การหักเหเนี่ย มีปริมาณหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือความถี่ อันนี้คือคีย์ของการหักเหนะ ความถี่ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ อัตราเร็ว ความยาวคลื่นแล้วก็มุม โอเค ข้อสอง ให้ดูว่ามันลึกไปตื้นหรือตื้นไปลึกเนาะ ให้ดูตอนสุดท้ายที่มันไปอ่ะดูว่ามันไปตื้นหรือไปลึกนะ น้ำลึกไปน้ำตื้นอีกแล้ว ฉะนั้นก็เหมือนเมื่อกี้แหละ ค่าทุกค่า ทุกค่าจะจะน้อยลงทุกค่าที่พูดถึงก็คืออัตราเร็ว ความยาวคลื่นแล้วก็มุม โดยที่ความถี่เดิม แต่นี้ หน้าคลื่น หน้าคลื่นคืออะไร หน้าคลื่นหน้าคลื่นก็คือไอ้ตรงสันคลื่นที่เห็นมันเป็นให้ที่มันเป็นหลายๆเส้นนะ กระทบขนานกับรอยต่ออ่ามีเงื่อนไขพิเศษนิดหนึ่ง โอเคเนาะ ดังนั้น เอาวาดรูปกันหน่อย อันนี้คือรอยต่อ แล้วจากไหนไปไหน จากลึก ไปตื้น แล้วเป็นยังไงอ่ะหน้าคลื่นอ่าทิศทางจะไปอย่างนี้นะ เข้าอย่างนี้นะ ทีนี้เราจะว่าหน้าคลื่นนะหน้าคลื่นเป็นไงขนานกับรอยต่อแสดงว่าหน้าคลื่นก็ต้อง อันนี้ นี่ไงขนานกับรอยต่อ ทีนี้มันไม่ได้เข้าไปเป็นมุมถูกไหมพอไม่เข้าไปเป็นมุมถ้าครูเขียนทิศทางการเข้าของมันทิศทางการเข้าของมันก็คือแบบเนี้ย เขาเรียกว่าเข้าไปตั้งฉากคือเข้าไปปะทะกันตรงๆเลยนะไม่ได้ทำมุมอะไรเลยเงี้ยมันก็จะออกไปออกไปตรงๆนี้แหละ ถ้าเป็นกรณีนี้แสดงว่ามุมไม่เปลี่ยน มุมไม่เปลี่ยน สิ่งที่จะเปลี่ยนก็ คลื่นมันก็ความยาวคลื่นมันก็ต้อง เล็กลง อืมโอเค นะ ดังนั้นความยาวคลื่น น้อยลง อัตราเร็วของคลื่นก็น้อยลงด้วย ฉะนั้นข้อที่ความถี่ของคลื่นไม่เปลี่ยนแล้วความถี่ของคลื่นนี่คงที่แน่ๆความยาวคลื่นน้อยลง อัตราเร็วของคลื่นก็น้อยลงแต่ทิศทางทิศทางเดิม เพราะอะไรมันเข้าในลักษณะตั้งฉากมันเหมือนการสะท้อนของกระจกน่ะถ้ามันเข้าตั้งฉากมันก็ออกตั้งฉาก ถ้ามันเข้าทำมุมมันก็จะออกทำมุม ลักษณะอย่างนี้ เออนั่นก็ข้อนี้ก็คือ ใช้คำพูดเป็นตัวบ่งบอก คำพูดอยู่ตรงนี้ อืม ทำให้ทิศทางการที่มันอันเดิม อ่ะ เขาถามค่าใดที่เท่ากัน ก็กอไก่กับงองู อ่ะ โอเคเนาะ ถ้าเจอคำถามของฟิสิกส์เนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของมันแล้วเราไปอาศัย choice ให้เป็นเป็นตัวไกด์ว่ามันจะเป็นอะไรหาความรู้จาก choice เนี่ยเนี่ยเลี่ยงนะ เพราะอะไรมันจะงง เอ่อฟิสิกส์เรื่องคลื่นเข้าใจธรรมชาติมันเยอะๆนะ